ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนาคม ช่วงนี้คุณ มีโอกาสที่จะ ถูกในเรื่องของการถูกโกง ถูกเบี้ยว หรือมีคดีความเกิดขึ้น สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตากันอีกเช่นเคย ดวงเนี่ยชาวราศีกันย์เนี่ยต้องบอกว่าให้ระวังในเรื่องของ การถูกโกงถูกหลอก เช่น ถ้ามีใครมาหยิบยืมเงินหรือมีใคร อยากให้คุณไปให้เครดิตเขาเนี่ยนะคะ ห้ามไปทำเด็ดขาด ห้ามให้เครดิตใครหรือว่าห้ามให้ใครยืมเงิน เป็นช่วงที่ไว้ใจใครไม่ค่อยได้ด้วย แล้วก็ช่วงนี้คุณจะหลงอะไรหลงง่ายหรือว่าเชื่อคนง่ายนะคะ หรือถูกหลอกได้ง่ายด้วย ดวงชะตาเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ไปไหนมาไหนเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาคุ้มครองด้วยนะคะ มีโอกาส สื่อสารกับ วิญญาณหรือว่าเห็นผีได้ด้วยเช่นกัน ช่วงนี้นะคะในเรื่องของคำพูดมีโอกาส วาจาเนี่ยพูดไปแล้วไม่เป็นไปตาม คำพูดหรือว่าการนัดหมายอะไรกับใครไว้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามนัด มีโอกาสที่จะเลื่อนนัดเกิดขึ้นด้วย หรือการสื่อสารบางอย่างมันผิดเพี้ยนไปตีความคนละอย่างกัน เข้าใจคนละประเด็น สุขภาพชาวราศีกันย์ต้องระวังเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่า โรคเครียดโรคซึมเศร้า นะคะ แล้วก็โรคผิวหนัง ดวงชะตาสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงดังกล่าว ช่วงนี้คุณมีโอกาสเกิดคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเกิดขึ้น หรือว่า เป็นช่วงที่คุณทำอะไรเนี่ย คุณจะทำเพื่อผู้อื่นเป็นหลัก ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะแคร์คนรอบข้างนะคะ หรือ take care เพศตรงข้าม เป็นพิเศษ การเงินการทองชาวราศีกันย์ช่วงนี้คุณมีหัวคิด ในเรื่องของการลงทุนมากกว่านะคะ หรือว่า เป็นช่วงที่คิดในเรื่องของการหาช่องทางใหม่ๆเข้ามาเพิ่มด้วยให้กับ เจ้าชะตาเองหรือให้กับครอบครัว แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสมีรายได้เข้ามาไม่ขาด หรือว่าจับอะไร ทำอะไร คิดอะไรเนี่ย สามารถทำให้มันเป็นเงินเป็นทองได้ด้วยเช่นกัน สำหรับท่านที่ทำการค้าการขายช่วงนี้ก็จะค้าขายได้เยอะ มีคนรู้จักมากขึ้น ชาวราศีกันย์คุณจะมีความคิดมีไอเดีย ที่มันแปลกแหวกแนวไปกว่า คนอื่นนะคะ หรือว่า คุณ มีความคิดในการที่จะ มีความคิดในเรื่องของการลงทุนหัวลงทุนเกิดขึ้นหรือคุณได้ไปศึกษาข้อมูลในเรื่องของการลงทุน ด้วยเช่นกัน ชาวราศีกันย์มีโอกาสมีความโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือได้รับผลประโยชน์บางอย่างจากบริวาร ได้รับผลบางอย่างจากการเสี่ยงโชคเช่นซื้อหวยนะคะอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน ต่อมาในเรื่องของ ดวงบอกว่าช่วงนี้นะคะคนในบ้านเนี่ยหรือว่าญาติพี่น้องบางคนมีโอกาสเจ็บป่วยหนัก หรือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีปัญหาหรือมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับหลักทรัพย์เช่นบ้านรถร้านสำนักงาน มีโอกาสโอนหลักทรัพย์จำนองหลักทรัพย์รีไฟแนนซ์หรือย้ายที่อยู่ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีโอกาสทะเลาะกับญาติพี่น้องพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ได้หรือมีญาติพี่น้องบางคนมาพึ่งพาคุณแล้วคุณไม่ช่วยเขาเขากลับมองคุณไม่ดีเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ชาวราศีกันย์ต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหากับบุตรบริวารท่านที่มีลูกมีหลานลูกหลานไม่เชื่อฟัง ลูกหลานกล้าเถียงกลับกล้าสวนกลับเราหรือว่า ลูกหลานมีโอกาสเจ็บป่วยนะคะ ลูกหลานดื้ออย่างนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนท่านที่มีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา คุณมีโอกาสถูกลูกน้องขโมยเงินหรือว่า ได้ลูกน้องไม่ดีเข้ามา ทำงานร่วมกับคุณ หรือมีเรื่องเดือดร้อนหนักใจกับลูกน้องบางคนมีปัญหากับลูกน้องบางคนทะเลาะกับลูกน้องบางคนเกิดขึ้นได้นะคะ ท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็จะเจ็บป่วยหรือมีโอกาสเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงด้วย ต่อมาถ้าพูดเรื่องของความรักชาวราศีกันเนี่ยสำหรับท่านที่มีคู่ อาจจะมีเรื่องให้มีความอึดอัดใจในความรักทุกข์ใจในความรักมีความโศกเศร้าเสียใจในความรักเกิดขึ้นสำหรับชีวิตคู่ชีวิตรักไม่ราบรื่นเท่าที่ควร หรือคุณกับคู่มันมีเหตุให้ห่างเหินกันมากขึ้นในเรื่องของจิตใจ หรือความรู้สึกต่างๆมันอาจจะลดน้อยถอยลงไปหรือจืดจางกันลงไปนะคะ คู่ครองของคุณอาจจะเจ็บป่วยด้วยหรือคุณกับคู่จะมีเหตุให้อยู่ไกลกันขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงบอกว่าความรักมีโอกาสมีเรื่องมีปากเสียงกันมีเหตุให้ต้องทะเลาะหรือขัดแย้งกันเกิดขึ้นด้วย ต่อไปสำหรับคนที่ โสด คนโสดเนี่ยนะคะช่วงนี้คนโสดมีโอกาสถูกเพศตรงข้ามหลอกนะคะ อาจจะหลอกใช้เงินก็ได้หรือหลอกในเรื่องของผลประโยชน์อื่นๆคนโสดต้องระมัดระวังนะคะถ้าจะคบหาใครจะพูดคุยกับใครจะดูใจกับใครเนี่ยก็ต้องดูกันไปก่อน อย่าเพิ่งด่วนสรุปในด้านของความรักเพราะว่ามันมีโอกาสได้คนรักหรือได้คู่ชีวิตที่ไม่ดี ได้คู่ชีวิตเข้ามาแล้วนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ หรือคุณจะมีเรื่องเสียเงินจากคู่ของคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต่อมา ดวงชะตาโชว์มาอีกว่า ถ้าเป็นในเรื่องของ งาน เรื่องงานชาวราศีกันย์มีโอกาสทำงานร่วมกับ คนรักสำหรับคนมีคู่ คุณกับคู่พูดคุยกันในเรื่องของอาชีพใหม่ๆเพิ่มขึ้น คุณกับคู่พยายามที่จะคิดหาช่องทางรายได้อื่นๆเข้ามาเพิ่ม คุณกับคู่มีโปรเจกต์หรือมีกิจกรรมทางการงานร่วมกันนะคะ คุณเข้ามาข้องเกี่ยวกับงานเขา เขาเข้ามาข้องเกี่ยวกับงานคุณ แล้วก็ เป็นช่วงที่คุณ ในเรื่องของงานเนี่ยต้องบอกว่าคุณจะมีขั้นมีตำแหน่งมีเครดิตมากขึ้นด้วยสำหรับท่านที่ทำงานประจำเนี่ยชาวราศีกันย์ก็มีโอกาส ได้ขั้นได้ตำแหน่งหรือว่าได้ลาภผลบางอย่างทางการงานเข้ามาได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นด้วยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ หรือท่านใดที่มีปัญหาทางการงานอยู่เนี่ยมีความอึดอัดใจทางการงานนะในช่วงดังกล่าวเนี่ย ปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆทางการงานจะสามารถคลี่คลายทุเลาเบาบางลงได้ วันนี้ดิฉันก็มีเครื่องรางมาแนะนำนะคะก็เป็นพระศรีวลีเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภ เหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาหนี้สินหรือว่าไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะสามารถนำไปบูชาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากดูดวงนะคะสนใจเช็คดวงชะตาส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาที่ ID ไลน์ด้านล่างได้นะคะ อันนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมขอบคุณค่ะ